ยอดเยี่ยมมาก
คนนี้น่าจับตามองจริงๆนะธกฤษเนี่ย
กำลังจะบอกว่านี่เหรอครับ
ธกฤษออสการ์
วงเด็กฮัท
คือซีบอยเนี่ย
วงซีบอย
ซีบอยเนี่ยน่าแบบแอล
ที่เป็นมันนี่คลิป
พีจีเอ ถูกต้องนะคะที่ใช่แล้ว
ตรงเข็มขัด ว้าว สวยงาม
โอ้โห
โอ้โห เจ้าตัว
กรรมการมาเช็คหน่อยขอบหลุมเป็นรอยไหม โอ้โห
คือผมว่าโอ้โหนะ ผมว่า cameraman โอ้โห ดังกว่าผมอีกเมื่อกี้
อ่ะถูกอยู่ในหู <laughs> ช่วยกัน ลุ้นลุ้น
ลุ้น
อื้อหือ
โอ้ยอดเยี่ยมครับ
อืม ยอดเยี่ยมนะคะ ทีออฟมา หลุดไปทางซ้ายนิดนึง ก็ยังถือว่าเล่นได้นะคะยา ลูกสูงกว่าเท้า เลี้ยวขวาไปซ้ายปกติ โอ้โห สุดยอดนะคะลูกนี้ ตีเข้ามาอยู่ลายล่างลุ้น อืม มันจะรู้ตัวตั้งแต่ปล่อยพัตเตอร์แล้วว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะเขินเล็กน้อย <laughs> บริเวณหลุมไม่มีปัญหานะคะ จบแล้วนะคะ ของ Sea Girls ขอแสดงความยินดีกับสุริตปรียาพฤกษานุบาลนะคะ จบด้วย สอง วันสกอร์อยู่ที่ หนึ่ง under par แล้วก็เป็นแชมป์ในรุ่น Sea Girls ไปได้ในรายการ Junior Asian Tour Qualifying School นะคะ ทำให้เธอคว้า tour card นะคะ สอง ปีไปครอง นั่นหมายความว่าในปี สอง
He's aiming it just a little right of the hole there. A beautiful stroke. And the break just didn't take.
อ่า
Just barely missed it. I love how abbreviated that stroke was. Very tight, very nifty, very clean.
The only thing that we don't like is it didn't went in.
Yes.
Still remain at two over par. อืม ยังกลับบ้านถูกนะคะลูกนี้
ถึงจะเป็นการจะพัตเบอร์ดี้นอกกรีน แต่ลูกนี้ก็ โอ
โอ้โห
้ ย
เหมือนหักหลบอะไรสักอย่างข้างหน้า โอ้โหหลบทำไมลูก
ต้องบอกว่า คนภาคลุ้นนะฮะ
โอ้ยเข้าใจว่าลงจริงๆนะ
คาเมล่า
That mistake might haunt her.
Par save for Surit Priya now. Breaking left to right, beautiful.
Great putt.
อ่ะไปเลยเข้าไปเลยยืนแบบเหมือนเมื่อกี้อะค่ะ เอาผู้หญิงยืนตรงกลางสองคนตอนนี้ยืนตรงกลางสุด ตอนนี้ยืนกลางตรงเส้นนะครับตอนนี้ยืนตรงเส้นครับโอเคขยับมาอ่ะผู้ชายยืนแบบเมื่อกี้เลยอ่ะโอเคมองกล้องโอเค ยิ้มนะแป๊บนึง โอเคหนึ่งสองสามครับผมพร้อมยิ้มยิ้มอีกใบนะโอเคอ่ะทีนี้เอาพิธีจริงแล้ว พี่เข้าไปยืนตรงกลางเอาเริ่มพิธีจริงนะถ่ายถ่ายทีวี